สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะ พร้อมเดินทางค่ะ จะเอาพรประภัสสรเนาะออก เดินทาง เจอกันสนามเถื่อน ใครอยู่ที่นั่นก็ ส่งงานใหม่เกี่ยวนำแน่เด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่นายหน้าเนาะ ยังเรียกใช้บริการเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังนึกถึงเราเนาะ เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ไว้ค่ะ ไปล้าง เดี๋ยวเอารถเกี่ยวไปล้าง คนเก็บเทรลเลอร์ก็เก็บ สนามเถื่อนเจอกัน สาว สายเน็ตอะไรมันอยู่ตรงนี้อะ นี่ไอ้ไม้มันตกไงเธอ ขอบคุณนายหน้านะคะที่ยังนึกถึงเนาะ คือเขาว่าแหละ รถอะใครใครก็ซื้อได้มันซื้อไม่ยากหรอกแต่ว่าที่ยากคือหางานเกี่ยวนี่แหละ ทำยังไงจะให้มีคนจ้างทำยังไงเราจะมีนายหน้าประจำ เราต้องทำงาน จุดเนี้ย ต้องแบบให้โอเคเลย ถ้าไม่โอเคเขาจะไม่เรียกเราซ้ำสองนะคะ เข้าปี2กับการเกี่ยวข้าวโพดนะคะ ก็ถือว่าโอเค ที่ยังปรับเปลี่ยนจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดด้วย ถ้างั้นไม่รอดแน่นะคะ และออกทำงานก็มีเงินนะคะทุกคนค่ะ จอดตั้งหลายเดือน จะได้ออกไปหาเงินแล้ว มีงานมีเงิน ได้ใช้หนี้นะคะ เดี๋ยวจะล้าง พร ให้พี่เขตพี่แดนเก็บของบนรถ เดี๋ยวเพชรตามหลังไปค่ะ
ทำไมมันจวดอย่างนี้วะ
คันไหนจวด
กูล่มไม่สะใจเลยวะ กูดังเล่นแห้ง
พรเงียบเลยใช่ไหม เงียบปิดเลย แต่ว่าเพชรยัง ฮะ
เห็นหมด จี้มาหาไว้มึง บ่ฟุ้งเหรอมันหนักดิ
อะไร
บ่ฟุ้ง หาบ่ดี
มันดีเครื่องอยู่
ช่างใหญ่ใช่ไหมช่างใหญ่แล้วลืมลูกบล็อกไว้ในตู้เหรอ
ไม่ได้ลืม
มึงลงแผ่นสามมึงเลี้ยวไว้วะย่างไว้วะ
พี่แดนเอาจานกับแก้วไปเก็บ นู่น เก็บไปให้หมดเลยค่ะ นู่น โหยพรุ่งนี้ทำของอะไม่เก็บเลยลูก ทำงานก็ต้องเก็บของให้พ่อด้วยวะ ไม่เป็นระเบียบเลยลูก เวลาจะหากุญแจใช้นี่ก็ วุ่นวาย
สุดสุดสิ
เดี๋ยวว่าพ่อเขากลัว
หืม โอ้ อ้าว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  หลังคาเพื่อนแม่เถานะจ้า อะไรที่มัน มีปัญหาช่วงเกี่ยวข้าวโพดที่อุบล แล้วก็ได้มีเวลาเช็คนะคะ จนถึงโรงงานนี่แหละ ข้าวโพดฝนเนี่ย มีเวลาเช็คตั้งหลายเดือนเลย ก็คาดว่าจะเต็มที่นะคะ กับรถปีนี้ ทุ่มทุนสุด สายพานตกเหรอ อ๋อ สายพานตู้ เอ้ย ไม่ใช่ สายพานพัดลม ว้า บ่าวแดนนอนหลับบ่น้อ ว้า ลูกแดน พี่นนท์เป็นคนขับคันนี้ค่ะ ประจำเลย คนขับเรานี่ไม่ธรรมดา จบสูงนะ เรียนจบ อะไรดัง มันสิได้ไปบ่ล่ะคืนนี้นี่ อันนี้คือรอบ 2,000 นะคะนี่ ฝุ่นเข้าบ้านไหมพ่อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ แม่น้องแฝดกับขอโตก่อนจ้า